สวัสดีครับ วันนี้มาซื้อผ้าครับ มาซื้อ ที่แรกว่าจะซื้อลาบเป็ดเลย ขาดน้ำซดเลยเปลี่ยนใจเป็นผ้าครับ แม่ค้าเพิ่นกำลังเฮ็ดให้อยู่ครับ แม่ค้ากำลังเฮ็ดให้อยู่ ขายทุกอย่างเริ่มต้นจาก 30 บาทบ่ครับ
แม่น
อันนี้เอา 50 บาทเลย นี่แหละครับ บรรยากาศตลาดโต้รุ่งยามมื้อแลงครับ ช่วงหัวค่ำครับ เดี๋ยวนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกา 52 นาทีครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ขายของ มื้อนี้รู้สึกว่าคนหลายอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ สั่งผ้าครับ สั่งผ้ามื้อนี้ นี่คือบรรยากาศตลาดโต้รุ่งของอำเภอสมเด็จครับ ตลาดโต้รุ่งของอำเภอสมเด็จ เรียบร้อยบ่ครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
มีบักพริกหน่วยบ่
มีแต่พริกทอด เอาเนาะ
เอาก็ได้
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย นะครับ บรรยากาศตลาดโต้รุ่งสมเด็จครับ ตลาดโต้รุ่งสมเด็จ คนขายของหลายครับมื้อนี้ครับ เรียบร้อย 50 บาทเนาะ
ค่ะ
อ่ะ 50 บาท เรียบร้อยครับ จ่ายเรียบร้อย ได้แล้วครับ กับของมื้อนี้ครับ ได้ผ้าครับ ได้ผ้า แม่ค้าเพิ่นก็อยู่ประจำอยู่นะครับ ผู้ใดสนใจอยากซื้อก็เพิ่นก็มาได้ครับ นี่ก็คือบรรยากาศตลาดโต้รุ่งของอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำหรับมื้อนี้คนก็หลายนะครับ คนก็สิหลายทุกมื้อนะครับ ช่วงเวลา 17 18 นาฬิกานี่นะ เขาเจ้าก็มาซื้อแนวอยู่แนวกินครับ ผมก็ได้แล้วครับ ได้ซื้อผ้ามื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละครับ ผมขอบคุณและสวัสดีครับผม